เท้าเข้ากับเฮียเลยเป๊ะเลย
แต่ฝีเท้าเราอะพ่อบอสเหนือมากเลยมันกล้าใส่
ฝีเท้าไอ้ผมสู้เฮียไม่ได้หรอก
ความเร็วอ่ะ
ความเร็ว
เลเซอร์ภาวะเลย
ไอ้เหี้ย
คู่นี้ 800 พ่อวัดคู่นี้
ลูกนั่นมันทำเหี้ยอะไร
ครับ
800
ดูสิ
เป็นนกอินโด มุสลิมหน่อยหนึ่ง
เขาบอกได้เล่น
แต่ว่าฝีเท้าอย่างเราต้องอย่างนี้เลย
พี่เท้าอย่างเงี้ยต้องเจแปนแล้วครับ
ฮะ
ต้องเจแปนแล้ว
โอ้เจแปนไม่ได้เลย
ไปทหารจริง
เอาเตะเลยเสียง
ไม่เล่นดีเลย
คุยกับของใหญ่ดีกว่า
มาแล้วลุยลุยไม่ต้องกลัวลูกผมเองไม่ต้องกลัวเข้าหลังเข้าหลังไม่เชื่อถ้าเป็นเขาก่อนไม่เชื่อ
ผมล่ะพี่เล่นผมล่ะ เอาผมล่ะ
เอามาปุ๊บ มา
มันนอนหน้าเลยเป็นครับ
โอ้ยน่าเป็นเอง
โอ้ยไม่ต้องม่วนก็ได้
บอลทำไมพูดอย่างนี้วะ มาพี่สองคน
โอ้ยลีลา
ไปไหนนะ
มาดิ
ไอ้เดี๋ยวไปของน้ำด้วยกัน
ของน้ำด้วยกัน ออกงานด้วยกันนี่
ซ้อมเจอที่ปัญญาโดยเฉพาะเลย
สนามนมเนี่ย เดี๋ยวว่า
ไปเอาของพ่อมา
เลยครับเอาเลย สอง สาม
เฮ้ย
หก ไปแกล้งน้องไปแกล้งน้อง
พอบอสเนี่ยแกล้งน้องแกล้งน้องอะไรวิ่งทำทางเลย
ของผม แกล้งน้องทำไม
มอนน้องเอิญโทรมา
สอง สาม
ไอ้มอนน้องเอิญโทรมา
ใครโทรมา
น้องเอิญ บอกว่าเราเลิกกันเถอะว่ะ หายเลยมอน
โอ้ สาม โอ้ ไม่บูด
วอร์มอยู่วอร์มอยู่
ให้มอนแกล้งน้องหน่อยมอน
น้องเอิญ
รอ
บอกว่าเราเลิกกันเถอะ
อะไร
เฮ้ยเลิกกันเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยจะโหดเหรอเลิกกันสามบอลได้ไงอ่ะ
ได้ คือเอาแต่เตะบอลไหวมอน
7 6 8
เดี๋ยวคุณกำลังดี
10 11
เอาตัวรักทีมเทศบาลนะมึง
2
เฮ้ย
3
5 7โอ้
กูเล่นรุ่นนะว่า
เฉือนหลิว
แกต้องมาฝาก
เฉือนหลิว
จับมาไหนเมื่อกี้นะ
เอาพาเลยลูกพาเลย
อ้าวใคร
มึงอะ
ทางไหนทางแล้ว
ยืดเสากับมึงปล่อยมึง
เป็นสอง เป็นสองก็เป็นสองแล้ว
คนนั่นน่ะสองสาม
ทางไหนครับ
ส่วนหลายเท้
โอ้
เอาพ่อบ้าน
ไม่ใช่แล้วพ่อเขาไป
สอง
โอ้ยากยาก
เขาเห็นอยู่เขาเห็นอยู่ ครับปุ๊บป่ะ เฮ้ย
แม่งไม่มีกูเก็บ
สอง
สาม
อุ้ย ไม่เป็นไร เสียบหนึ่ง
เจอกูเจอ
สาม
เจอ
กูดังปึ๊ดเลย
เอ้าให้ปัดปัดปัด
หนึ่ง สอง สี่
ห้า
หก
เฮ้ย
เฮ้ยรอดตูดด้วยเอา เอา
ต้องมองเลย เต็ม
โอ้ไปเร็วจังเนาะ
ปกติผมครูพี่เบนเนี่ย
ไปม้วนนานหนึ่งดอก
หมดนะครับ
ม้วนนานหนึ่งทีแล้วก็ถอดเสื้อ
เดี๋ยว
รุดมันมายังไงวะ
ถอดเสื้อด้วย
นับต่อไปไหนนะมาทำไม
ขอเสื้อโชว์หุ่นหน่อยขอเสื้อโชว์หุ่นหน่อยโอ้
ทำไมวะ
เดือนนี้นะครับ
เสื้อเราหุ่น
อันนี้รับอะไรเจ๊
3 เดือน
โอ้หนังดีอ่ะนั่นผมพับพอจะได้ก่อน
เปิด
หนังเรื่องอะไรวะ
พี่ก็เป็นลูกค้า
เอาละหนึ่ง
สาขาแดง อ๋อฝั่ง เขาผมอยู่ตรงนี้ ชาบูหลายสาขา
ไปคุณพ่อไป
เอาเร็ว โอ้ อุ้ยนั่นแหละลีลาจัด
เกือบเน็ตครับ
สอง ห้า หก เจ็ด เรียนในการวิ่งแล้ว
แปด
เก้า 10
ว่า
12
สามโอ้
วันนี้
แดดร้อนเกินไปครับ
สอง
เจ็ดเฮ้ยมันตัวลงไปเพื่อน
โอ้
ไม่ไงไปเลยไม่ไงไปว่ะ ไปเอานะ
เยอะแหละ
มาเขา
หนึ่ง สาม
สี่
ห้า
หก
เก้า
ตายเข้ามานะ
มาจีบ
มาจีบ
ดิบดิบ
ไม่เลย
เลย
ทำมอเตอร์ไซค์มา
ไก่เป็นไงครับเนี่ยเห็นใหญ่คือโอ้ย
ผมเอาเนี่ย
โอ้ จังทน
เอ้ย
จริงกันครับผม
เนี้ย
เออ
สอง
ออก
5 7
เฮ้ยออก จับบอลจับบอลจับบอล
เปิดทัดอ่ะ
โอเคโอ้โหจับออกไปเลยผ้าวางเลย
เขาจับเพื่อเรียนต่อเอ้ยพ่อไม่รู้เรื่องหรอก
จะจับให้ออก
เฮ้ย
เด่น
มาแล้วพี่ไปอย่างนั้นไม่ได้ไปเถียงอะไรซื้อ
ไม่เขาถามหามาจากเนี่ย ไม่ได้มา
หกใช่ไหม
เจ็บ
เฮ้ย ตามเว้ย
ตายแล้ว
เอา คนนี้
สอง
ไหว
ของห้องน้ำอยู่
หกครึ่ง
อีเว้ยลุกแล้วปัญญา
เก้า
ร้อยสิบ ล็อก
เอาละ
เดี๋ยวหาอะไรล่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยเพื่อนผมไม่
ไม่ได้ไม่ได้
เต้เพื่อนผมไม่แข่งมันช่ำหมดแล้วพี่
ไม่ตายจากมือขวาไม่มาเหรอวันนี้
ขอผม
ตายก็ใส่รองเท้าเพื่อน
ขายาวเกงในขายาว
มาแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ย
กูไม่เห็น
สามมาดิ
โกรธแค้นอะไร
สามมันมาไม่ได้ไหน
ยี่เดียวแม่งเสียงดังแม่งไม่เห็นมันทำอะไรสักอย่างเลย
เต้เต้ ตัวรักทีมเทศบาลนั่นไงไอ้เลย มึงต้องมาซ่อมดิ
ผมเหรอ
ตัวหลักทีม
ตัวหลักทีมเทศบาล
เฮ้ย
ถามจุก เอาโดยมือจานไม่ใช่เหรอครับ
เห็นแล้วเดี๋ยวขอมา
เฮ้ย
เจ็บ แปด
เฮ้ย
เฮ้ย 11ได้
ได้จะบอลแล้วพี่สาม
เฮ้ยเป็นไงน้ำไปตีเลยล็อกแล้วล็อก ล็อกเหนื่อย เต้ไปแจ้งมันเนี่ย
โอ้
เตอร์ไอเตอร์มันเขาไปที่ปกติของมัน
สาม
เขา อะไร เขา
ต้องก่อน ที่ปีกันแล้วเอาพื้นเรื่องของ จ้ะวาดมาว่า
เก้า
ยอด สาม
โอ้ย
โอ้ไปช่องเนี่ย ไอ้
น
ด้วยโอ้โหแม่นด้วยโอ้โหแม่นว่ะ
ไงก่อนน้อง
รถจะชอบกวนเขามา
เพื่ออะไร
เฮ้ยจ่าโอ้ยจ่าโยก
พี่เป็ดตกใจอ่ะ
จ่ามันโยกได้เมื่อกี้เลย
พี่เป็ด
เปลี่ยนเป็นล้น
จ่าโยก
ตกใจอ่ะ
เว้ย
จ่าโยก
เปลี่ยนเป็นล้นเว้ย
จะไปแล้วแม่ง
ว้า
เอาหนึ่งหนึ่ง
เกินไป ช่วยอ่ะ
แค่นี้เองไหม
เปลี่ยนเป็นล้นเว้ย
นะครับ
เปลี่ยนรถเลย
อะไรจริง
เดี๋ยวเอียงรอเลย
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยมันได้
ได้อย่างนี้
ได้ไม่ได้
อุ้ย
12 7 3
4
เฮ้ย โอ้ย
เดียวเองบอล15ด้วยหนู15เลยลูก
เป็นเจอเอียงเลย
อุตส่าห์เล่นมามันแมนแล้วเมื่อกี้
เป็นตัวแก่น่าจะเอียงเลย
นายท่ามันเหมือนจะมาทางนี้ ไปแล้วหนุนเฉยเลย
รีบไงรีบไง 15แล้วไงรีบไป
ไอ้เต้ยแล้วไม่เอาอ่ะ
สอง
เฮ้ย
เฮ้ย
สาม
เองไม่ต้องม้วนก็ได้ ม้วนไปแล้วมันม้วนไปแล้ว
นิ่งนิ่ง
เดี๋ยวไม่ได้ปะ
ปัญญาผมสวดว่ะ เฮ้ยไปทำอะไรมาวะเนี่ย แปลกว่ะ พอผมจะแก้เลย โอ้ เขาให้นับอาจารย์ไม่ให้โอ้
จารย์อาจารย์ลอกก่อนเลยจารย์ตกใจไหม
เขาให้นับอาจารย์ไม่โอ้ทำไม
จารย์ไม่ตกใจไหม
3 4
เฮ้ย เจ้าสูตรมา เจ้าสูตร โอ้
8
ไม่โดนหรอก
ยังไงเนี่ยไม่เห็น
เป็นไรครับ
แรง เอ็กประมาณตัวนี้ กับถูกส่ง
เฮ้ย
นิ่งจัด
โอ้ย ยาโดน มันไม่รับเลยพี่ก็ค่อยให้ไม่รับ
ไม่ดูเฮียเป็นตัวอย่างวะ
ครับ
พ่อข่าวเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย จับบอลบลูทูธว่ะ
อุ้ย
เนี่ย เฮ้ย จับบอลนิ่งจัดเลยว่ะ
ดีไม่เลยว่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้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 
ได้
ได้ไหม
เราตูดตายเอาไม่ได้
รอดเราใครนับหรือเปล่า รอดเราใครนับหรือเปล่า เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้ รอดดาวแล้วถึงนับหนึ่งใช่ไหม
ที่จริงได้นะ
ได้แล้วได้ไหม
ตามก็มันก็ได้แหละ
เออก็ได้ไง
ได้ วันจะเป็นคนไง
เจ๊ยาโดนนะยา
บ
บอล
โดน
อลจะไม่หอด
ยังไม่ถึงฟังไง
บอลจะไม่หอดฟังเลย
ไอ้นะไอ้นะ
ว้า
เบาโว้ย
ไอ้ ไม่ได้โกงเลยแต่ละบอลจะมาถึงคุณเลย
ไอ้ตกใจ
ยังครับ
สองเฮ้ย
เฮ้ยบลูทูธบลูทูธ
เลย
ไปเลย
มาพี่ โอ้พอ
ทิ้งพาวาทิ้งพาวาข้างหลังอ่ะ
จานค้าจริงแล้วจานค้าจริง
ก็ยายืนหน่อย
ไว้ไม่ตรงกันพี่
กูแจ้งบอลมันน้ำอย่างนั้นแจ้งบอล
เฮ้ย หนึ่งเฮ้ย
เฮ้ย
ลูกค้าพ่อ เฮ้ยโดนได้ไงวะ เดี๋ยวตูด
โอ้ยจาน
ได้ไหมโทษครับ
มอนใช่เปล่า
ไม่เล่น
หมาไม่ทุกตัว
หาดาวไว้จานมา
โทษอาจารย์เดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอก่อน เฮ้ยตัวนี้ใช่นี่แหละ ตัวนี้ใช่ นี่ใช่ครับอาจารย์
หนึ่งนะครับ
เฮ้ยมันขวามันขวา
นี่ไง
โอ้
มา
สาธุ
โอ้จัน
9 11
เฮ้ย
ว้าว
ก็มาบอกกันดีเดียว
คนไม่รู้
สองรอบแล้ว
นี่มาด้วยไป
ก็มาบอกกันดี
มองใช่คนเลยหาหรอ
โอ้ยเฮียไปหลอกมันอ่ะเมื่อกี้มันได้เลย
ไม่ใช่ ไปบังทางให้เขา
15สองรอบ ไวจริงจัด หนึ่ง สามเฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วมา
ตายไปเลยป่ะ โดนด้วยมัน
หนึ่ง โอ้ยห้า
เฮ้ย
เจ็ด
เฮ้ย
เฮ้ยยืดใส่ปะ
เก้า เฮ้ย เฮ้ย ดูลูก
สอง สาม 14
เฮ้ย15โดนโดน15โดน
จะไปจี้เต้เต้เลยเถียงหน่อย
โดนก่อนถึงด้วย
โอ้พอดีเลย
2 14ไปเลยมา
3 4โอ้ย
ยาว
จะแต่เสียขึ้นเนี่ย
เย้ สองโอ้
ไหนน่ะย่างซอยโอ้โหยังมาซอย
ไม่มีใครช่วยเลย ใจไม่มีเลยวงลิงอ่ะ
เฮ้ย
เรียนครับ
โอ้ย
ครับ
เอา15ไม่ได้เนี่ยปั๊บ
ไม่ยังทำเก
มีทางเดียวใช่ไหมเฮีย ทางตูด
แน่นอนจริง ป๋าเออเหรอ เป็นตำนานแล้วป๋าเออ
ป๋าเออ
เดี๋ยวไม่กินติดใจเล่นบอลแล้ว ขายข้าวแกก็รวย
วันนี้ปิดร้านแสดงว่าหมูกินเลยกับมีด
ขายข้าวแกก็รวยแล้ว โอ้โห จ้าจ้าจ้า
กายไม่เป็นตอนเก่ง
เออถอดถุงเท้าดิ
เว้ยเป็นไรแล้วบอก
รอบหลังก็สองอย่าง หัวสองเท้าได้แล้วเท้าอ่ะ
ก็ไป
โอ้ยไอ้เฮ้ย
ไอ้เอ้ยแล้ว
มืออยู่
แล้วเราเจอเลย หาว่าพี่โกง
ยังตกใจ
มาว่าพี่โกงเหรอ
ลูกมาพิสดารเกิน
พ่อข้า
ไงโว้ลูกเนี่ย
อย่าไว้โว้ยเอาเลขสองเลยเด็
สองเลยล่ะ
เบื้องบอลเบื้องขาเขา บุ้งหมดเลย
อยากให้เงี้ยนี่ไงเมื่อกี้เนี่ย
ครับครับ ครับโซ่เขาแข็ง ไม่มี
พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยัง
เฮียบอกไม่ต้องเหยียบ
พร้อมแล้วรอก่อน เฮ้ยทำได้ไงเนี่ย งงเลย
เวียนงง
ไม่งงไม่หายเลยเมื่อกี้เนี่ย
เวียนตกใจหลายรอบแล้ว skill
งงไม่หายเลย
สาม
เฮ้ยยอด
เฮ้ย
เอาไป
จะจับพลาดตั้งนาน
โอ้
เฮ้ย
ไป
ตอนไหน
มีแค่ skill มัน
ดูค่าน้องเนี้ยม่อนค่าน้อง
ผมเอง
ม่อนค่าน้องเนี่ย
โอ้ยของมึง
ใจไป เอายากอ่ะ
เอายาก
เฮ้ยสาม
ได้สุด
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอย่าว่า
เฮ้ย
นี่เฮ้ยเฮ้ย
ไปเลย ไอ้ไปอาร์เลยนี่ดูกันเลย
หนึ่ง
โยนขี้
สอง
11 3
เฮ้ย เอาว่ะ
โอ้ เฮ้ยเขาตามเขาเฮ้ย
เข้าใจเนี่ยเนาะ
3
เฮ้ย
7
โอ้โห
โอ้ สวยแรง
แก้เพชรแก้เพชรอย่างสวยเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยมันแรงเกินเมื่อกี้
แก้เพชรอย่างสวย
มันจะมาตั้งรักเลย
ยืนมองเพลินเลยแก้เพชรเมื่อกี้
มาในหัวใหม่เนาะ
พร้อมแล้วพี่ขามันไม่ไหวดิ
เฮียแก้ไปอย่างสวยเลย
อะไร
โอ้ยไอ้นี่ ไอ้นี่
ไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโดนแล้ว ไม่พลาดเลย ไม่พลาดเลย
นอนผ่าน
โอ้ย
ไปเลยพี่
แทน
ผมมาคนเดียว
ดูดูดิ
โอ้มาคนเดียวรับแต่ผมยิงสองมา